สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลูกสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะมื้อนี้ผมพอมาส่องของบาตาอีกแล้วนะ บาตาซอมิวสิพากัน ลงตัดหญ้าแต่เด็กๆเลยป่าลุง เตาไฟวันปิดจามตะเวนวันขึ้น
เฮ็ดหยัง <laughs>
ลงตัดหญ้าให้งัวป่าลุง ตัดหญ้าให้วัวก่อนเนาะก่อนสิไปหาถ่ายคลิปทางใหม่นะต้องหาหญ้าไว้ให้งัวซะก่อน บางทีสิไปนาน้องสะใภ้นะ ก่อนสิไปหาถ่ายคลิปทางใหม่ต้อง เบิ่งหญ้ายกให้งัวก่อน
ยายงัวหิวหญ้า
แม่นแล้ว อย่างัวหิวหญ้า
ใส่เต็มแม็กเลยบอกว่าตา
ถามมาบ้านเต็มจ้ะ
พอแหละมันสิหล่นออก ตัดตัดเบิดนี่โหได้เป็นสิบกระสอบบ่ได้
แม่น เขาสิบ่ลงลุ่มว่ามันเฮาสิตัดอยู่เทิง
ตัดอยู่เทิงบ่
เปลี่ยนตัดอยู่เทิงว่าซั่นเนาะ เปลี่ยนตัดอยู่เทิงเอาเพราะมัน ระยะทางไปมันก็ไกลเติบ แล้วอยากเอาคนฮุบเฮาบ่หลายมื้อนี้เนาะทีมงานเฮา จักยากไปไสจักยังมาตื่นมาจักเราเราเริ่มมันคิด
เพราะว่ามันก็ยังเช้าเติบ
แม่น
ถ้ามีตื่นแต่ดึกๆไปเฮ็ดเวียกแล้วไป
ยังเช้าแต่เอาไปเลย ไปเตรียมลงนากันเลย
เตรียมแล้วปะลุงอ๋อตะยันอันรถเลยพวรถเพิ่นก็ประมาณนี่แหละ กระสอบพูด <laughs> นี่เอาก่อนเพิ่น รถก็เที่ยวดับเที่ยวหมอดอยู่เนาะ
จะดับไปเลย
โอ้ยไปไป
ไป
ไปละปะลุง ลูกลังหน่อยหน่อยหนึ่งนี่แหละงัวเฮา
ว่ากระถางเนี่ย
บ้านอันนี้ถ้ามีจับปะยานเบิ่งในทางทางหน้านะ เขาปะลุง กำลังก้ม
ออกแล้วของไอ้ต้าออกสองให้เนาะ
ช่องไห้ <laughs> ไห้ต่อมาบ่ได้ท่านได้ออกซะ เตรียมแล้วปะลุง
แม่น
สตาร์ทเครื่องแล้ว
เตรียมไปเบิกเลย พัดจะพูดมาพี่
ตั้งแต่พุ่นมาพี่บ่ บ่าวตาตัดแล้วปะลุง <coughs> บ่าวตาตัดแล้วปะลุงเอ้ยผู้ ผู้บ่าวตาตัดมาแล้วปะลุง หญ้าก็บ่อยากกลายไปได้ บ่อยากกะกะเข้าไปใกล้ย้านอันใบอันนั้นปะลุง บรรยากาศยามมื้อเช้าอ้อก้อยโคตรดีเลย โอ้ เถียงแม่มี่อะ อืม นาเพิ่นก็ งามอยู่เด้อกำลังออก บ่าวต้าตัดแล้วสาวมิวก็สิไปกวาด โฮมโฮมไว้ แสงแดดกำลังออกมาแล้วโอ้ยตะเว็นกำลังขึ้นปะลุง บรรยากาศ โคตรดีเลย บ่าวต้าตัดมา อืม ไก่เข้ามา คอนกลุ่มกุ้ม จะคอนหยังดอก อืมตะเว็นกำลังขึ้น เขากำลังงาม อืม เขาเมตา ตาลุงเอ้ย บรรยากาศ ตะเว็นกำลังขึ้นผู้บ่าวตาตัดได้หลายคันแล้วสามีกล้วยก็ได้สองสามคันแล้วพู้น อ้าตะเว็นกำลังขึ้นบรรยากาศยามมื้อเช้า เหลื่อมตาจักหน่อย บ่าวตาตัดหญ้า สามีกวาดได้หลายคันแล้วปะลุงเอ้ย ตัวกวาดแล้วบ่แล้วเราก็ฮุบสบายเนาะเอาคาดกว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 าดแล้วก็ ฮุบฮุบฮุบเอาโลด กวาดเป็นกองเป็นกองไว้ บ่าวตาตัด บรรยากาศแดดกำลังออก ว้ายเฮ็ดหยังอะนะพูนบ่าวตาเฮ็ดแล้วเด้อ
ตัดน้ำมนุษย์
<laughs> พูน พูนเอ้า อืม เขาน้ำหมอกตกใส่ เขากำลังมาน อืมบ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบเนาะปะลุงมื้อนี้ กำลังกวด ยังกวดบ่แล้วซ้ำ บ่ทันบ่าวตาปะลุงเอ้ย บ่าวตาได้หลายคันแหละสามีฮักกวด เอาขาดกวดเข้ากันเป็นกองไว้ บ่แล้วมันก็อันน่ะสำบายฮุบสำบายเด้ เฮาเฮ็ดเป็นกองแบบ ไว้ อืมแดดกำลังจัดจ้างมื้อนี้แดดเมื่อวานนี้ฝนตกยามมื้อเช้า มาถาลุ้นกันเนาะปะลุงว่า เฮาสิได้จักกระสอบ ใกล้แล้วปะลุง ใกล้สิแล้วล่ะ <coughs> ผลบ่าวตาจัดการ ใกล้สิแล้วแล้วโอ้ย บ่าวตาเฮ็ด <laughs> ตัดเอาตัดเอาชาวมิวบ่ทันกวดทันซ้ำ ตัดกองไว้กองไว้บ่เป็นสิบเป็นชาวคณาชาวมิวไปเบิ่ง ว่าโอ้บ่าวตาจะมาตัดกระดอกกระดี่อะแท้วะ ตัดเอาตัดเอาวะ พอแล้วบ่าวตาชาวมิวจะกวดบ่ไหวแล้วตัดเอาตัดเอา ดับไปทอด ตัดเองกวดเองฮุบเองได้นี่เนาะ
แม่นแล้ว โอ้ยเมื่อยหลายเมื่อยหลายไปเลย
เมื่อยบ่
เมื่อยเมื่อยเมื่อย โอ้ยน้ำหมอกตกแห้งอะไรไปเลย
แม่น จนเปียกเบิด
แม่คุณอ่ะ เนี่ยน้ำหมอกอ่ะ โอ้ห้องแดงๆเลยเปียกอะไรมือ โอ้ตามกับเขา โอ้ถ้าไปใส่เบ็ดยามมื้อเช้านะถ้าไปยามน่ะมือได้ถ้าบ่เปียกมันบ่มี เปียกคู่มือไปเลย
อืม
มันเปียก น้ำน้ำหมอกแห้งๆยามเนี้ย
แม่น ใกล้เกี่ยวเอาใกล้เกี่ยวเขา
เสียสมิวกวดว่านะ
ชามิวนะกวดน้ำก็บ่ทันแหละชามิวนะ
น้ำกับท่านเลย
อืมบ่าวตาลองมึงดูค่ะ บ่าวตากวดไว้ได้แต่เก่าเอ้ย <laughs> ย่องค่ะบ่าวตากวดชอยไปดู
ตัดเองกวดเองไปเลย
ฮุบเองอีก
สมิวหนูไม่ได้เลือก
เอ้ยว่าออกไป จะมิวได้หลายขั้นเลยเด้อ
แม่คือ
ว้าย
ทีมงานเฮาบ่ฮู้ว่าไปใส่บ่
<laughs>
บ่เห็นมาเจ้า ทีมงานเฮาบ่เห็นซัก
ได้จักสอบบ่าวต้า
ได้อยู่ประมาณ ประมาณเจ็ดห้าแปดสอบประมาณนี้แหละ
บ่าวต้าแบกไปแล้วปะลุงชองไปเลยบ่าวต้าเฮ็ด
นี่ก็แหละ สองเลย
เมาบ่
เหยียบไปนะ
<laughs> อย่าไปนำมาซะ แบกสอบหญ้าไปแล้วปะลุง งานประจำวันของบ่าวต้าคู่เช้า ต้องเฮ็ดแบบนี้ ตัดหญ้าแล้วก็ฮุบหญ้ากวาดหญ้าซอย เผื่อสามิวว่างก็สามิวมาซอยแต่สามิวบ่ว่าง สามิวก็บ่ได้ลงมาปะลุง มื้อนี้เด็กๆบ่อยู่ไปหาเฮ็ด สามิวกับบ่าวต้าก็ได้มาตัดหญ้า โอ้โหว่าสิได้จักสอบสิยังบ่ทันนับนะปะลุง บ่าวต้าแบกไปเลยสองสามสอบ มาแล้วปะลุง ทั้งแก่ทั้งลากมาแล้วบ่าวต้า อืม
เถื่อที่สองไปเลย
เจอที่สอง อยากสลบแล้วปะจัก
แน่เลย
ยังอีกหน่อยหนึ่งบ่ พอทนได้บ่าวต้าเฮ็ดคู่มือแบบนี้
อีกแน่หนึ่งเกือบสลบ
<laughs> ได้จักสอบบ่าวต้า
ได้อยู่สองสี่หกแปด
แปดสอบ
สอบที่แปดบุอยากเต็มไปไหน
แม่น
เมื่อยร้ายเมื่อยร้ายไปเลยไง
เมื่อย เมื่อยอู้ปะลุงเอ้ยทั้งแดดทั้งร้อน
นี่ นี่เอาก็เสียเอาลงไปให้งัวอยู่หน้าไปเลย ตัวนี้เอาไว้ให้อยู่เฮือนตัวนี้ไว้ให้อยู่หน้าเนาะอยู่หน้าเอาใส่ซาเล้งลงไปให้เนาะ นี่มาวันนี้ก็สิได้ลาแล้วปะลุงคลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบาตาในเด้อปะลุงสบายดี